สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมโทอี้ติวสอบราชการนะครับสวัสดีทุกท่านที่รักทุกคนเลยนะฮะ พบกับช่องที่มีไว้สำหรับท่านที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะรับราชการทุกท่านเลยนะครับติวทุกสังกัดที่ประกาศสอบนะครับเน้นทุกบทเน้นทุกเนื้อหาคลิปใหม่มาทุกวันนะครับเพราะกลัวท่านไม่ทันสอบแล้วท่านก็ดูไม่ทันด้วยนะครับโอเคนะครับฝากกดติดตามกดไลค์และก็กดแชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับท่านควรมีเอกสารประกอบการเรียนนะครับเอกสารประกอบการเรียนทั้งหมดของผมนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในการติวภาคกของกพ.ปี 2563 นะครับเอกสารประกอบการติวทั้งหมดของผมนะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้นะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ 0619535352 นะครับโทรก็ได้หรือไลน์ก็ได้นะครับท่านควรมีเอกสารตอนนี้เรากำลังอยู่ในหัวข้อของสดมนะฮะมีทั้งหมด100ข้อเราผ่านไปแล้วทั้งหมดเนี่ยกี่ข้อแล้วเนี่ย70ข้อแล้วนะฮะโอ้โหจะเสร็จแล้วนะฮะจะเสร็จแล้วนะมาลุยกันต่อฮะข้อ71ฮะ ข้อ71นะฮะ71สดมกอไก่บอกว่าลบ x ครับแล้วสดมขอไข่บอกว่า y ครับโอเคนะแล้วสดมคอควายนะครับเขาบอกว่า x เนี่ยนะครับน้อยกว่าลบ2นะครับและ2เนี่ยนะฮะน้อยกว่าลบ y เขาพูดแบบนี้นะเขาพูดแบบนี้เราลองมาดูก่อน2มันมี y ใช่ไหมแล้วมันก็มี x ใช่ไหมเรารู้แต่อันเล็กแต่เล็กแต่ x เนี่ยมันเป็นลบ x นะครับ y มันก็ดันเป็นลบ y นะครับแต่สิ่งที่เรารู้คืออะไรลบ y มากกว่า2จริงไหมผมเอามาเขียนแบบนี้นะลบ y มากกว่า2โอเคนะ แล้ว ถ้าขอไข่มันเป็น y เฉยๆเนี่ยเราต้องเปิดเครื่องหมายเพิ่มจริงไหมว่า y เฉยๆเนี่ยต้องมากกว่าอะไร y เฉยต้องมากกว่าลบ y เพราะฉะนั้นนะครับจึงสามารถสรุปมาได้อีกชั้นหนึ่งว่า y มากกว่าอะไรครับ y มากกว่า2เรารู้แล้วว่า y เนี่ยมากกว่า2โอเคเนาะต่อไปมาดู x บ้างครับ x เนี่ยน้อยกว่าลบ2ครับ x นะครับ x น้อยกว่าลบ2เราต้องพูดความจริงออกมาว่าเราพูดความจริงออกมาก่อนนะครับผมมาเขียนตรงนี้ก็แล้วกันลบ x นะสดมกอไก่คือลบ x นะแล้ว x เนี่ยนะครับมันต้องมากกว่าลบ x จริงไหมนะครับแล้ว x น้อยกว่าลบ2หรือลบ2มากกว่า x นั่นเองแสดงว่าลบ2เนี่ยต้องมากกว่า x แบบนี้จริงไหมนะครับเครื่องหมายยังตามกันอยู่นะครับจึงสามารถสรุปได้อีกชั้นหนึ่งว่าลบ2มากกว่าอะไร มากกว่า x หรือถ้าจะสลับให้ x กับ y มันอยู่ด้านเดียวกันก็คือ x นะครับน้อยกว่าลบ2 y เนี่ยมากกว่า2ครับ y มากกว่า2มากกว่าตัวที่เป็นจำนวนเต็มบวก y เนี่ยแต่ x เนี่ยน้อยกว่าลบ2คือน้อยกว่าจำนวนที่มันติดลบอีกแสดงว่ามันต้องยิ่งติดลบไปอีกจริงเปล่า โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้า x มันยิ่งติดลบเนี่ยแต่ y มันเป็นบวกอะนะครับเพราะฉะนั้น y ต้องมากกว่า x <coughs> ขออภัยครับ y เนี่ยต้องมากกว่า x แน่นอนนะแสดงว่ากอไก่เนี่ยแสดงว่าขอไข่เนี่ยมากกว่ากอไก่หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือกอไก่น้อยกว่าขอไข่เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ครับ โอเคนะ เปิดมาก็ทำให้งงละข้อนี้71นะฮะลบนะ ต่อไป72นะฮะ72สดมกอไก่บอกว่าตึก A มี10ชั้นฮะ นะครับแล้วสดมขอไข่นะครับบอกว่า ตึก B นะครับมี12ชั้นครับ มี12ชั้นนะครับแล้วก็สดมคอควายบอกว่า กอไก่ นะครับมีพนักงานชั้นละ24คน นะครับส่วนขอไข่เนี่ยมีชั้นละ20คน สบายเราเลยแบบนี้เราคิดได้เลยนะครับกอไก่คือสดมกอไก่คือตึก A ใช่ไหมมันมี10ชั้นใช่ไหมชั้นหนึ่งมี24คนเพราะนั้นจับ10คูณด้วย24ได้เท่ากับ240โอเคเนาะนะครับตึก B ครับมีกี่ชั้นครับ12ชั้นมี12ชั้นนะตึก B อยู่ในขอไข่นะครับขอไข่มีชั้นละ20คนนะครับก็เอาคูณ20นะครับ12คูณ2ก็ได้24นะครับเพราะฉะนั้นก็ได้240ครับแสดงว่าสดมกอไก่กับสดมขอไข่240เท่ากันโอเคนะแสดงว่าตอบข้อคอควายครับข้อนี้ครับตอบข้อคอควาย นะ72ผ่านครับ ต่อครับ73ครับ73สดมกอไก่บอกว่า a กำลังสองครับ แล้ว สดมขอไข่บอกว่า b กำลังสองครับ นะครับแล้วสดมคอควายบอกว่า a และ b มากกว่า0ครับคือ a และ b เนี่ยมากกว่า0เนี่ยโอเคมันต้องเป็นบวก จริงเปล่าแต่เราไม่รู้ว่า a กับ b อะไรมากอะไรน้อยกว่ากันเพราะฉะนั้นกอไก่กับไข่เทียบกันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้ององูเลยครับ โอเคนะ นะครับ73ไม่มีอะไรยาก ต่อครับ74ครับ74สดมกอไก่บอกว่า a กำลังสองครับสดมขอไข่บอกว่า b กำลังสองครับนะครับแล้วสดมคอควายบอกว่า a มากกว่า b ครับ a มากกว่า b ครับแล้ว a กำลังสองมันก็ย่อมมากกว่า b กำลังสองดีจริงไหมเพราะฉะนั้นกอไก่มากกว่าขอไข่ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับไปอย่างเร็วเลยนะ โอเคไหม นะฮะไป4ข้อแล้วนะ74ตอบข้อกอไก่นะครับอันนี้ท่านเข้าใจเนาะลบนะฮะ ต่อไปครับ75ครับ75เขาบอกว่าสดมกอไก่คือ 75% ของ100 ของ100นะฮะต่อไปครับสดมขอไข่บอกว่า 10% ของ750นะครับสดมคอควายแดดไว้ครับ 75% ของ100มาดูกอไก่ก่อนนะ 75% ของ100มันก็คือ75นั่นเองจริงป่ะเพราะมันคืออะไรมันคือ75ส่วนด้วย100แล้วก็คูณด้วย100จับ100ตัด100เลยเหลืออะไรเหลือ75โอเคนะเพราะฉะนั้น ได้75นะต่อไปครับ 10% ของ750ครับมันก็คือเนี่ยเขียนผิดเลย มันก็คือ10ส่วนด้วย100คูณด้วย750จริงไหมจับ0ตัวนี้ตัด0ตัวนี้ได้1ตัวโอเคนะจับ0ตัวนี้ตัด0ตัวนี้ได้อีก1ตัวเหลือ75คูณ1ก็ได้70อะไรเหมือนกันได้75เหมือนกันอันนี้ก็ได้75อันนี้ก็ได้75เท่ากันครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ โอเคนะเท่ากันฮะ75เท่ากัน รู้สึกว่าคลิปนี้จะไปเร็วนะฮะ75ละ ขึ้น76ละนะฮะ76เขาบอกว่าจำนวนของจำนวนเฉพาะ จำนวนของจำนวนเฉพาะระหว่าง 20 ถึง 30นะครับ สดมขอไข่บอกว่า จำนวน ของ จำนวนเฉพาะ ระหว่าง 30 ถึง 40นะครับส่วนข้อคอควายเนี้ยแดดไว้ไม่มีนะครับคอควายแดดไว้ไม่มีเรามาทำความเข้าใจกับจำนวนเฉพาะนิดหนึ่งนะครับโอเคเนาะหรือว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า prime number นะครับหรือจำนวนเฉพาะนั่นแหละจำนวนเฉพาะคืออะไรจำนวนเฉพาะนิยามของมันคือจำนวนที่ไม่มีอะไรหารมันลงตัวได้เลยยกเว้น1กับตัวมันเอง โอเคนะ จำนวนเฉพาะย้ำอีกทีคือจำนวนที่ไม่มีอะไรหารมันได้ลงตัวเลยยกเว้น1กับตัวมันเองจดไปเลย โอเคนะถ้าหากว่าเอา1ถึง100นะจำนวนเฉพาะจะมีอยู่ทั้งหมด25จำนวนครับโอเคนะเดี๋ยวท่านจดไปเลยนะครับจดไปเป็นความรู้เลยนะครับว่าจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่ไม่มีอะไรหารมาลงตัวเลยนอกจาก1กับตัวมันเองนะคือไม่นับ1นะไม่นับเลข1นะไม่เอาเลข1 1ไม่ถือเป็นจำนวนเฉพาะโอเคนะนับตั้งแต่2ครับโอเคนะครับมันจะมี2นะครับมี3มี5นะครับมี7นะครับมี11มี13นะครับ17 19 23 29 31นะครับ37 41 43 47 53 59 61นะครับ67 71 73นะครับ79 83 89แล้วก็สุดท้ายคือ97มีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ตัวเห็นไหมจำนวนเฉพาะท่านจดไปเลยนะตั้งแต่1ถึง100เนี่ยมีอยู่25ตัวคือจำนวนพวกนี้แหละจำนวนพวกนี้คือจำนวนที่ไม่มีอะไรหารมันได้ลงตัวเลยนอกจาก1กับตัวมันเองโอเคนะทีนี้เราก็มาดูสดมกอไก่เขาบอกว่าจำนวนของจำนวนเฉพาะระหว่าง20ถึง30ละเราก็มามองดูตั้งแต่20ถึง30ก็คือมี23กับ29จริงป่ะ มีกี่ตัว มี2ตัวเพราะฉะนั้นมี2นะ แล้วเอาต่อไปคือ30ถึง40 30ถึง40มี31กับ30อะไร กับ37กี่ตัว2ตัวเหมือนกัน โอเคนะแสดงว่าสดมกกับสดมขอเท่ากันครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายฮะ นะครับข้อนี้ตอบข้อคอควาย โอเคนะจดไป นะครับ76โอเคนะจดเสร็จแล้วนะลบแล้วนะ <coughs> ขออภัยครับ ต่อไป77ครับ77สดมกอไก่บอก x ครับ สดมขอไข่บอก y ฮะ <laughs> นะครับสดมคอควายบอกว่า x บวก y x บวก y เท่ากับ29อันนี้เท่ากับนะเท่ากับ29นะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับ y บวก3เท่ากับ18ต้องมานั่งคิดอีกแล้วนะครับ x บวก y เท่ากับ29 x เป็นอะไรแล้ว y เป็นอะไร แล้ว y บวก3เท่ากับ18ถ้าเป็นผมนะผมจะคิดข้างล่างก่อน เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันมีแค่ตัวแปรเดียวคือ y โอเคนะอะไรวะบวก3แล้วได้18นะครับ15มั้ง สมมุตินะ15หรือเปล่า15บวก3ก็เลยได้18เพราะฉะนั้นผมให้ y ไป15นะครับถ้าผมให้ y เนี่ยเท่ากับ15นะครับไอ้สมการบรรทัดล่างนี่จะเป็นจริงละ โอเคนะสมการบรรทัดล่างจะเป็นจริงทีนี้เรามาดูสมการบรรทัดบนบ้างนะครับถ้าให้ y เป็น15 x จะต้องเป็นอะไรครับ มันถึงจะได้29พอบวกกัน x ต้องเป็น14ดิ x ก็ต้องเป็น14บวกกันก็เลยได้29เพราะฉะนั้นรู้ละ x คืออะไร y คืออะไร x คือ14และ y คือ15เพราะฉะนั้นกอไก่น้อยกว่าขอไข่ครับ กอไก่น้อยกว่าขอไข่ตอบข้อขอไข่ครับข้อนี้ครับ โอเคนะตอบข้อขอไข่นะ77นะฮะ ลบครับ ต่อไป78ความยาวของ AB ครับสดมกอไก่นะฮะเขาบอกว่า ความยาว ของ AB นะครับแล้วก็ สดมขอไข่เขาบอกว่าความยาวของ BC แสดงว่านี้เลขาคณิตแน่นอนนะ ความยาวของ BC แล้วคอควายเขาบอกว่าพื้นที่สามเหลี่ยม ABC พื้นที่สามเหลี่ยม ABC โอเคนะเท่ากับ98ตารางเมตร98ตารางเมตร โอเคนะเท่านั้นยังไม่พอเขาบอกว่า เขายังบอกกับเราอีกว่ามุม A เท่ากับมุม C มุม A เท่ากับมุม C ยังไม่พอยังบอกอีกว่าเท่ากับ45อ่ะทีนี้เราลองมาดูกัน นะครับ สามเหลี่ยมนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นสามเหลี่ยมอะไรถ้ามันบอกว่าความยาวของ AB เท่ากับความยาวของ BC คือเราต้องอย่างนี้ก่อนนะ มันพูดถึงมุมใช่ป่ะ มุม A กับมุม C เท่ากับ45แสดงว่า45กับ45รวมกันต้องได้90ละ ถูกป่ะแสดงว่าอีกมุมหนึ่งต้องเป็น90เลยเพราะว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมเนี่ยอันนี้เราต้องรู้ นะครับว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมรวมกันแล้วมันต้องได้180อะไร180องศา โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมุม A เอาไป45มุม C เอาไป45รวมกันแล้ว A กับ C ได้90อีกมุมหนึ่งคือมุม B ต้องเป็น90ไปเลยเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากจริงไหมเข้าทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลยนะครับสามเหลี่ยมรูปนี้ต้องเป็นสามเหลี่ยม เป็นไง ต้องเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้จริงไหม นะฮะต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับไอ้ตรงเนี้ยต้องเป็น90เลยคือ B นะ มุม A อันนี้มุม C เป็น A B C และอันเนี้ยคือ45องศา แล้ว C เนี่ยก็คือ45องศาอันเนี้ยต้องเป็น90โอเคเนาะเราเข้าใจละทีนี้เนี่ยนะครับมันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าหากว่ามุมมันเท่ากันตรงนี้คือ45แล้วตรงนี้ก็คือ45เนี่ยนะครับถ้ามุมมันเท่ากันเนี่ยนะครับมุมมันเท่ากันความยาวของ AB คือเส้นนี้ มันจะไปเท่ากับความยาวของ AC คือเส้นนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันคือมุมที่มัน อยู่ตรงข้ามกัน โอเคไหมมุมที่มันอยู่ตรงข้ามกันมันมีขนาดเท่ากันเพราะฉะนั้นเส้นประกอบมุมอ่ะมันต้องยาวเท่ากัน โอเคนะแต่มันจะไม่เท่า กับเส้น AC เพราะ AC ต้องยาวสุดตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสจริงไหมแต่มันไม่ได้พูดถึง AC ไงมันพูดถึงแค่ AB คือเส้นนี้ นะกับ BC คือเส้นนี้เพราะฉะนั้น AB กับ BC เป็นไงกันครับเท่ากันครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อคอควายครับ โอเคนะอันนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องสามเหลี่ยมเข้ามาวิเคราะห์นิดหนึ่งนิดเดียวแค่นั้นเองผมเชื่อว่าทุกคนรู้นะครับถ้าใครไม่รู้ก็จดและจำไว้นะครับจดใส่หนังสือตัวเองอ่ะนะครับที่สั่งทางเนี้ย0619535352เนี่ยนะครับจดใส่หนังสือและจำไว้โอเคนะผมเป็นกำลังใจให้นะฮะมันไม่ได้ยากอะไร78ผ่านนะฮะ ต่อไป79ครับ79เปิดไปหน้า157แล้วนะฮะ157ข้อ79สดมกอไก่ บอกว่า1บวกด้วย root x ครับ โอเคนะแล้วสดมขอไข่บอกว่า root b ครับ บวก1ฮะนะครับ แล้วสดมคอควายบอกว่า x และ b เนี่ยนะฮะ เป็นจำนวนที่มากกว่า0ครับ x และ b มากกว่า0แค่นี้ คือมึงพูดมาแค่นี้แต่มึงไม่ได้บอกว่า x กับ b อะไรมากอะไรน้อยกว่ากันจริงเปล่ามึงบอกแค่ว่า x กับ b มากกว่า0เพราะฉะนั้นข้อนี้คิดไม่ได้ครับเทียบไม่ได้นะฮะตอบข้ององูเลยฮะ นะครับตอบข้ององูเลย79โอเคนะต่อครับข้อ80ครับ80สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ80เขาบอกว่า a ส่วน20ครับสดมกอไก่บอก a ส่วน20นะฮะ สดมขอไข่เขาบอกว่า5ส่วนด้วย 4b 5ส่วนด้วย 4b นะครับแล้วสดมคอควายนะครับสดมคอควายเขาบอกว่า ab เท่ากับ25เนี่ยมาอีกละแบบเนี้ยต้องหาคู่อันดับจริงไหม นะครับต้องหาคู่อันดับนะครับพอเราหาคู่อันดับเนี่ยคู่อันดับตัวอะไรวะ a กับ b เนี่ยมันคือตัวอะไรที่คูณกันแล้วได้25มันก็คือ a เป็น1แล้ว b เป็น25นี่ได้1ตัวละได้1คู่ละ อีกคู่หนึ่งมันต้องเป็น5กับ5จริงป่ะมันถึงได้25อีกตัวหนึ่ง a ต้องเป็น25และ b ต้องเป็นแค่1ก็มีอยู่แค่นี้มี3คู่โอเคนะ พอมี3คู่แบบนี้นะฮะเรา ลองเอาอะไรดีเราลองเอาอะไรดูก่อนดี เอาแม่งมันหมดเลย เราเอาตั้งแต่คู่แรกเลยนะคือให้ a เป็น1แล้วให้ b เป็น25นะครับ a เป็น1มันจะกลายเป็น1ส่วน20จริงไหมนะครับ1ส่วน20มันจะได้ 0.05 ครับ 0.05 ถ้า a เป็น1 b ต้องเป็นเท่าไหร่ b ต้องเป็น25โอเคไหมมันก็จะได้เท่ากับ5 4คูณ25ได้100มันก็จะได้5ส่วน100จริงไหม5ส่วน100มันก็จะได้เท่ากับ 0.05 เท่ากัน โอเคนะอันนี้คือคู่แรกคู่ต่อไป5กับ5โอเคนะ5กับ5มันก็จะได้5ส่วน20 5ส่วน20นะครับ5ส่วน20มันได้ 0.25 ครับ 0.25 นะครับต่อไปอันนี้ก็จะเป็น5เหมือนกัน5คูณ4ได้20มันก็จะได้5ส่วน20เหมือนกันถูกไหม5ส่วน20มันก็จะได้เท่ากับ 0.25 เหมือนกัน เท่ากันอีกละอีกคู่หนึ่ง ต่อไป นะครับต่อไปถ้า A เป็น25บ้างนะครับแล้ว B เป็น1นะครับ A เป็น25นะ A เป็น25เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น25ส่วนด้วย20โอเคไหม นะครับถ้า25ส่วน20เนี่ยมันจะได้ 1.25 ครับมันจะเท่ากับ 1.25 โอเคนะถ้า A เป็น25ไปแล้วเป็น25ไปแล้วนี่นะ B ต้องเป็นอะไร B ต้องเป็น1โอเคไหม B ต้องเป็น1ครับเพราะฉะนั้น1คูณ4ก็จะได้4เพราะฉะนั้นมันจะได้5ส่วน4 5ส่วน4โอเคนะครับ5ส่วน4มันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เหมือนกันเลย 1.25 เหมือนกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคู่อันดับทุกคู่เป็นไงกันหมดเลยเท่ากันหมดเลยเห็นป่ะ 0.05 0.05 0.25 0.25 1.25 1.25 เพราะฉะนั้นกอไก่กับขอไข่เท่ากันครับโอเคนะเพราะฉะนั้นข้อ80ตอบข้อคอควายครับเท่ากันจบ80ข้อแล้วฮะปอกปากกาอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะครับ จบ80ข้อแล้วนะครับโอเคนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกราบขอร้องเลยนะฮะกราบขอร้องเลยนะฝากกดติดตามนะครับช่องของผมด้วยนะครับช่องผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับต้องการผู้ติดตามเยอะๆนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์แล้วก็แชร์สิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับเพื่อนของท่านด้วยนะครับแล้วก็ ผมต้องการให้ท่านมีหนังสือนะครับจากใจจริงครับสั่งซื้อหนังสือประกอบการติวทั้งหมดของผมได้นะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับ 0619535352 จะโทรมาก็ได้หรือว่าจะโทรจะไลน์มาก็ได้นะครับสั่งซื้อมีจำหน่ายให้เป็นไฟล์ PDF ในราคาเพียงแค่200 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านมีความสุขครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ